องค์การบริหารส่วนตำบลควนโดน ขอนำเสนอผลงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น ประจำปี 2568 ด้านที่ 7 ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ตำบลควนโดน ตั้งอยู่ทิศเหนือของจังหวัดสตูล อยู่ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ 20 กิโลเมตร มีพื้นที่ในความรับผิดชอบ 26,706 ไร่ หรือ 42.72 ตารางกิโลเมตร ที่สำคัญมีชุมชนที่อยู่ในความดูแลทั้งหมด 8 ชุมชน มีประชากรทั้งหมด 6,211 คน จำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น 1,727 ครัวเรือน
องค์การบริหารส่วนตำบลควนโดน ได้เล็งเห็นความสำคัญและตระหนักถึงการช่วยเหลือประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีเป็นอันดับแรก จึงได้มีการจัดโครงการการจัดการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขึ้น
ปัจจุบันภัยพิบัติมีแนวโน้มเพิ่มความถี่และทวีความรุนแรงมากขึ้น ทั้งสาธารณภัยจากปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และภัยที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ เช่น พายุโคลนถล่มในภาคเหนือและภาคใต้ที่สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินประมาณค่ามิได้ภัยพิบัติ ทั้งจากธรรมชาติและมนุษย์ ส่งผลกระทบด้านเศรษฐกิจสังคม และสุขภาพจิต บั่นทอนศักยภาพของบุคคล ชุมชน และสังคม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่ป้องกันบรรเทาสาธารณภัย แก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน โดยเน้นเป้าหมายเสริมสร้างความมั่นคงและมั่งคั่งอย่างยั่งยืน องค์การบริหารส่วนตำบลควนโดน จึงได้จัดโครงการการจัดการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขึ้น เพื่อฝึกอบรมเจ้าหน้าที่อาสาสมัครและประชาชนให้มีความรู้เกี่ยวกับภัยต่างๆ และเป็นกำลังสำคัญเมื่อเกิดเหตุการณ์ โดยเน้นการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรณีน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่ม เหตุการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วมที่ผ่านมาส่งผลกระทบรุนแรงต่อหลายพื้นที่ในประเทศไทย โดยมีฝนตกหนักทำให้น้ำจากป่าเทือกเขาบรรทัดไหลเข้าท่วมบ้านเรือนอย่างต่อเนื่อง ระดับน้ำสูง 0.8 ถึง 1 เมตร ทำให้ถนนหลายสายไม่สามารถใช้งานได้ โดยเฉพาะพื้นที่ริมคลองได้รับความเสียหายอย่างมาก จนทำให้ทุกอำเภอถูกประกาศเป็นเขตภัยพิบัติฉุกเฉิน องค์การบริหารส่วนตำบลควนโดน เป็นหน่วยงานท้องถิ่นที่อยู่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุด มีบทบาทสำคัญในการให้ความช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัยในลำดับแรก ก่อนที่หน่วยงานภายนอกจะเข้ามา จึงต้องมีการวางแผนเตรียมความพร้อมในทุกขั้นตอน ทั้งก่อนเกิดภัย ขณะเกิดภัย และหลังเกิดภัย รวมถึงการศึกษาปัญหาและอุปสรรคในการจัดการภัยพิบัติน้ำท่วม การจัดตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนตำบลควนโดน โดยมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นผู้อำนวยการศูนย์พร้อมด้วยกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และภาคเอกชนในพื้นที่ร่วมปฏิบัติงาน เป็นกลไกสำคัญในการรับมือกับสถานการณ์ภัยพิบัติในระดับท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนตำบลควนโดนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการหาวิธีช่วยแก้ปัญหาเพื่อป้องกันภัยธรรมชาติ โดยได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนนวัตกรรมต่อไปนี้เพื่อช่วยเหลือประชาชนและสังคมที่ได้รับผลกระทบภัยพิบัติจากธรรมชาติ ทั้งนี้ได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐจัดทำสถานีและแจ้งเตือนภัยน้ำท่วม สถานที่หมู่ที่ 2 บ้านสะพานเคียน หมู่ที่ 7 บ้านบูเกตยามู และชลประทานดูสน โดยสามารถแจ้งเตือนแบบ Real Time ที่ประชาชนสามารถวางแผนล่วงหน้าในการป้องกันภัยน้ำท่วม มีระบบกลุ่ม LINE ขององค์การบริหารส่วนตำบลควนโดน และเพจองค์การบริหารส่วนตำบลควนโดน สามารถแจ้งเตือน และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบทุกระยะ ทั้งนี้องค์การบริหารส่วนตำบลควนโดนได้มีแนวทางการสร้างความร่วมมือกันประการแรก เป็นการทำบันทึกข้อตกลงด้านบรรเทาสาธารณภัยระหว่างอปท.ในพื้นที่ข้างเคียงก่อให้เกิด ศูนย์ความร่วมมือด้านการบรรเทาสาธารณภัย ประการที่ 2 มีการดำเนินการตามกรอบแนวทางการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย คือ มีการดำเนินการก่อนเกิดภัยร่วมกัน การดำเนินการระหว่างเกิดภัยร่วมกัน และการจัดการหลังเกิดภัย ประโยชน์ที่ประชาชนได้รับ ชุมชนมีแผนปฏิบัติการสามารถนำมาปฏิบัติได้จริง ไม่เกิดความสับสนเมื่อเกิดภัย เจ้าหน้าที่อาสาสมัครและประชาชนในพื้นที่มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับสาธารณภัยรูปแบบต่างๆ และสามารถช่วยเหลือในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอย่างถูกต้องเหมาะสม ผู้เข้าร่วมกิจกรรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้เกิดทักษะและมีความคล่องตัวในการปฏิบัติงานจริงเมื่อเกิดภัย มีทักษะความรู้ความสามารถในการใช้วัสดุดีไว้ต่างๆ ที่มีอยู่ในการช่วยเหลือตนเองและผู้ประสบภัยได้อย่างถูกวิธี มีการกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและองค์กรเครือข่ายทุกภาคส่วนในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยฉุกเฉินจากอุทกภัยและดินโคลนถล่มให้ชัดเจนบูรณาการและมีประสิทธิภาพ และประชาชนตื่นตัวกับสาธารณภัยมากยิ่งขึ้น นวัตกรรมด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอย่างยั่งยืน องค์การบริหารส่วนตำบลควนโดน มีความมุ่งมั่นในการส่งเสริมนวัตกรรมด้านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอย่างต่อเนื่อง โดยดำเนินการภายใต้บทบาทหน้าที่เพื่อเป็นองค์กรที่พร้อมจัดการสาธารณภัยทุกรูปแบบ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลควนโดนได้สนับสนุนงบประมาณจัดฝึกอบรม เจ้าหน้าที่อาสาสมัครและประชาชนผ่านโครงการการจัดการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยเฉพาะกรณีน้ำท่วมฉับพลัน ซึ่งมีการฝึกขนย้ายผู้ประสบภัยด้วยนวัตกรรมที่ได้เรียนรู้จากการบูรณาการร่วมของหน่วยงานภาครัฐและอปท.การฝึกอบรมดังกล่าวจัดขึ้นทุกปีอย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมให้กลุ่มเป้าหมายได้เรียนรู้และพัฒนาความชำนาญ สามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย นอกจากนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลควนโดนได้มีการเตรียมความพร้อมในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเมื่อเกิดภัยต่างๆ ดังนี้ มีการประเมินความเสี่ยงโดยจัดทำแผนที่พื้นที่เสี่ยงภัยจากข้อมูล และมีการวิเคราะห์จากปัญหาภัยที่เกิดขึ้น เช่น น้ำท่วมขัง น้ำล้นตลิ่ง น้ำป่าไหลหลาก สภาพภัยแล้งทั่วไป การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ลักษณะพื้นที่เสี่ยง และการกำหนดเกณฑ์ความรุนแรงของภัยที่จะเกิดขึ้น การจัดระบบคาดการณ์เฝ้าระวังภัยสำหรับการแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าแก่ประชาชน มีเครื่องเตือนภัยล่วงหน้าเป็นสัญญาณเสียง มีป้ายประชาสัมพันธ์และป้ายแสดงเขตเตือนภัย องค์การบริหารส่วนตำบลควนโดนได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการฉุกเฉินและแผนเผชิญเหตุที่เกิดขึ้น โดยมีการซักซ้อมขั้นตอนในการเผชิญเหตุและเตือนภัยล่วงหน้าให้รับมือสถานการณ์ การจัดเตรียมเครื่องมือ เครื่องจักรดีไวซ์และฝึกอบรม อาสาสมัคร เจ้าหน้าที่ และหน่วยกู้ภัยในพื้นที่ ให้มีความรู้ความเข้าใจจากภัยที่เกิดขึ้น ทั้งนี้ได้มีการเตรียมความพร้อมขั้นตอนการปฏิบัติระหว่างเกิดภัย โดยมีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ เครื่องมือเครื่องจักรที่ใช้ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จัดทีมสำรวจพื้นที่ประสบอุทกภัย พร้อมทั้งประเมินสถานการณ์ในภาวะฉุกเฉิน ทั้งนี้ได้มีการรายงานผลพื้นที่ประสบภัยให้ผู้บริหารท้องถิ่น และผู้กำกับดูแลทราบ นอกจากนี้ได้มีการจัดตั้งศูนย์ประชาสัมพันธ์ เพื่อชี้แจงข้อมูลสถานการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมทั้งให้มีการแจ้งเตือนแก่ประชาชน และได้จัดหน่วยประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่เพื่อออกไปพบปะพูดคุยกับประชาชนโดยตรง มีการเตรียมพื้นที่อพยพและสิ่งอำนวยความสะดวกให้ผู้ประสบภัย โดยจัดเตรียมพื้นที่อพยพที่เหมาะสมกับจำนวนประชาชนที่อพยพ มีการจัดสุขภิบาลที่ถูกลักษณะและพอเพียงต่อจำนวนผู้อพยพ มีการติดตั้งเครื่องสำรองไฟ เตรียมไฟฉาย อุปกรณ์ยังชีพ เข็น ยารักษาโรค และได้มีการแจ้งให้ทุกคนทราบถึงที่เก็บอุปกรณ์ยังชีพ องค์การบริหารส่วนตำบลควนโดน ได้มีการจัดชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วเข้าปฏิบัติการในการจัดการภาวะฉุกเฉิน โดยมีการแต่งตั้งชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็ว ชุดปฏิบัติการที่รับผิดชอบต้องปฏิบัติหรือทำทันที ลงพื้นที่โดยเร็ว ตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงอย่างรวดเร็ว และมีการแบ่งงานชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วอย่างชัดเจน การปฏิบัติหน้าที่หลังเกิดเหตุมีการให้ความช่วยเหลือสงเคราะห์แก่ผู้ประสบภัย เช่น การให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัย การให้ความช่วยเหลือด้านการเงินแก่ประชาชน ในด้านการประกอบอาชีพต่างๆ โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชน การประชุมคณะกรรมการเพื่อช่วยเหลือประชาชน การกำหนดหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนเพื่อช่วยเหลือประชาชน และมีการช่วยเหลือประชาชนจริง ทั้งนี้ได้มีการสำรวจจำนวนผู้ประสบภัยที่ได้รับผล กระทบ รวมถึงสัตว์เลี้ยง การเกษตร และอื่น ๆ โดยมีการรวบรวมข้อมูลผู้ประสบภัยที่ได้รับผลกระทบ รวบรวมข้อมูลสัตว์เลี้ยงและการเกษตรอื่น ๆ มีการสังเกต สอบถาม สัมภาษณ์ว่ามีอะไรเกิดขึ้น มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงจากผู้ประสบภัย มีการวินิจฉัยเพื่อวัดสิ่งที่ได้รับผลกระทบความล่อแหลม หรือความเสี่ยงที่เกิดขึ้น และมีการจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ สามารถนำไปใช้ได้ทันที